โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันละด้วย วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง จิงเจอร์บอย Channel มี channel ปะวะช่องกูเนี่ย <laughs> จำไม่ได้นะทุกคนนะวันนี้มากับเกมมาจองเว1ของค่าย PG เลยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันว่าเราเล่นเนี่ยเราจะได้หรือเปล่านะฮะกับมาจองของค่าย PG นะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเรามาลุ้นดูกันเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยมานะทุกคนนะกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยมา ก็ทุนที่120 บาทเพียงเท่านั้นเองทุนก็ไม่ได้มากไม่ได้หนามากวันนี้มาปั้นทุนต่ำกันดูบ้างเผื่อว่าจะได้ bet 3เลยคนเราเนี่ยไม่ต้อง คือตอนเริ่มเล่นเนี่ยไม่ต้องไปเล่น bet ต่ำเกินไป bet สูงเกินไปเล่น bet ต่ำๆไว้ถ้าไม่รู้เล่น bet อะไร <laughs> bet นี้เลยครับ bet เจริญทรัพย์คือ bet 3นะเชื่อผมทุกคนเล่นทุกคนแม่งได้ทุกคนนะ bet 3อ่ะ แม่งเข้าฟรีก็อย่างนี้เนี่ยกูจะยกนิ้วทำไมคุณไม่เห็นมือกูอยู่ดีแป๊บนึงเดี๋ยวยกมือให้ ไม่ใช่อันนี้เนี่ยกูยกมือให้ <laughs> ไปต่อ บอกเลยเห็นไหมดู combo ซะก่อนดู combo ซะก่อนเป็นไงเห็นไหมสองกลมมาตัวต่อมีไหมไม่มีไม่เป็นไรทุกคนรอบต่อไปคอยดูนี่ปั๊ม นะเดี๋ยวมาเองเดี๋ยวมาเองโอ้กูยังเฮียอะไรไม่เคยเสีย นะเป็นไงตอนนี้ <laughs> เฮ้ยมาฉันหน่อยที อย่าดูนักเยอะนะ ดูให้มันให้หน่อยอ่ะอย่าดูกันนักเลยอย่าดูกันนักเลยเฮ้เฮ้ฮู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 เฮ้เฮ้โอ้ย ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้55 บาทแล้วทุกคนคือเนี่ยเดินมาถึงครึ่งทางปุ๊บเนี่ยเห็นไหมแล้วสิ่งที่กำลังจะตามมานี่คืออะไรสิ่งที่จะตาม ไม่มีอะไรตามมาเลย กูเศร้านะเนี่ย รอแม่งเลยไม่มีอะไรมาเลย คือแบบมัน zero อ่ะเจ็ดว่าคือมันแบบ zero zero เนาะ ไม่ได้เลยนี่ เดี๋ยวพี่ทำยังไงอะมันไม่ได้อะ ไม่ get ไป โอเคยังไม่ได้ ยังไม่เกิดโอ้โห32 บาทสุดท้ายไอ้เหี้ย ไม่คนอย่างผมว่าตายยากเว้ยคอยดูคอยดูคิดว่าจะเอากูลงเหรอ คิดผิดแล้วคิดผิดแล้วพี่ปาจอพี่มันตึงสุดของวงการ ใครจะมาดึงก็ไม่ลง14 บาทแล้วไงคิดว่ากลัวคิดว่าจะลดมงลดเบสอะไรอย่างงี้ไม่คิดถูกไอ้เหี้ยเป็นหนึ่งพอ จะตายลดเบสดีเหลือแค่10 บาทไอ้กูเล่นเบสอะไรอ่ะ โอ้โหไม่ใช่เบสหนึ่งเล่นเบสอะไรได้เบสนี้แหละค่อยๆไปโอ้โห combo หายไปไหน มาจองมาจองเอ้ยค่อยๆคุยกันก็ได้ มารีบดูดอะไรขนาดนั้นอ่ะ4 บาทสุดท้ายก็ยังไง free spin อ่ะพูดยังไงก็เอามาตรงๆเลยคืออย่ามายุงอย่ามาหยิ่งนะไม่ชอบนะไม่ชอบนะบอกแล้วตายยากบอกแล้ว number one ของวงการเนี่ย มันตายยากเอ๊ะเหลือเท่าไหร่4 บาทโอ้โห4 บาทนี่คือสำหรับผมคือถ้าปั้นแบบจริงจังนะ4 ล้านยังทำได้เลยพูดจริงไม่ได้โม้ 5 กลมในช่องแรกเนี่ยไม่ใช่หรอ34 บาทเป็นไงก็คือทุนมาแล้วนิดหน่อยแบบนิดหน่อยก็มันคือทุนไปนิดนึงก็คือนิดนึงแหละ เอาอะไรเยอะเป็นหนึ่งอะดูเดี๋ยวดูมันไหลดูมันไหลไอสัตว์แม่งไหลเป็นปลาไหลได้เลยนะเว้ยไม่เชื่อเลยเหรอฮะ คอยดูมา จึงๆเลยจึงจังเลยแม่วายแถวสองเนี่ยวายแถวสองแล้วสองกลมต่อมาแล้วต่อมาคืออะไรจะมาฮะโอ้โหเยี่ยม5 กลมไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า ไม่แดงมาแดงไอ้แม่แดงมาแล้ว มัน เดี๋ยวดูคาถาดู6 รอบสุดท้ายคือมาจองเนี่ย12 รอบใช่ไหมครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ให้อะไรหรอกที่เหลือมันจะอยู่อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยอีกเงินที่มันซ่อนอยู่ในอีกครึ่งหนึ่งอ่ะมันหมุน12 รอบใช่ไหมอีก6 รอบที่เหลือเนี่ยคือยังไงก็มีแต่ตังค์มีแต่ตังค์นะมันนี่เท่านั้นที่ทำให้เราโบยบินนะทุกคนนะจำคำไว้ เห็นปะ นี่เท่านั้นทำให้เราโบยบิน ใส่อะไรแล้วมันฟินฟินฟินได้อย่างเนี้ยแหละ นะไปก็ไปแต่ปาร์ตี้ที่มีแต่ตีมาร่วมทุกวันอ่ะจริง มา โอ้เป็นไงไปคู่ โอ้ เป็นสองดีกว่าเนาะเป็นหนึ่งเหรอ ตายปะวะคือเป็นสองจะตายปะวะคืออยากรู้ไอ้ที่มันปิดอันนี้มันปิดเนาะไอ้ที่มันเด้งไปเด้งมาไอ้ที่ลำพานที่หมายแบบเหมือนที่มีสมัยก่อนที่เด้ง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  นะแล้วก็เด้งไปถือว่าเป็นลายน้ำไปเลยแล้วกัน <laughs> ยี่หายมาบ่อยยี่หายโอ้ย2 ขีดช่องสาม เอ้ยโอ้ตัวต่อไม่มาเลย28 บาทโอเค28 บาทอุ้ยนี่ไม่ขึ้นทุนมาแล้ว ขึ้นทุนมาแล้วคือ มันยากตรงไหนอ่ะการปั้นทุน100 200มันยากตรงไหน ไอ้เหี้ยเว้ยบางทีเนี่ยเข้าใจไหมแบบบางทีคนเราไม่ก็อยากเสียบ้างอะอยากอะไรอย่างงี้บ้างอะไม่ก็ได้อะทำยังไงให้มันเสียวะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพอไปกด bet 100มี100เนี่ยไปกด bet 100ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็แตกเป็นหมื่นเป็นแสนอีกโอ้โหกูเชื่อแบบทุกคนเนี่ย เอ๊ะขนาดทุนไม่แค่120เนี่ยจะตายเมื่อกี้เหลือ4 บาทไม่ยังฟื้นมาได้ จริงนะทุกวันนี้ไม่อยากจะเสียทำไม่ได้อะทุกคน โอ้โหเศร้าเลยเนี่ยเศร้าเศร้ามากเลยนะทำไงสอนเลยดิเนี่ยเลขอะไรเสียสอนเลย โอ้ยเนี่ย11 บาทเนี่ยโอ้ นาย เออ ตายไหม ทุกคน มาต่อยังไง โอ้ไม่ได้ เฮ้ย มาช่องได้ยังไงก็ได้โลเนี่ยถ้าพลาดให้เตะเห็นไหมเนี่ยคอมโบไม่มีต่อแล้วคือเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวนี้นะคะทุกคนนะวายแถว3เนี่ยคือแม่งไม่มีประโยชน์แล้วแม่งคือกลายเป็นของขี้ตีนไปแล้วดูถ้ามันอยู่แถว3นะคือเห็นไหมเราขึ้นมา100แล้วก็อัดเบส3ไปเลยอีกดอกหนึ่งจากกลัวอะไรไปดู auto ดิดู auto ดิไปรีเทอร์โบสักนิดมา จะเกิดสักคำพริกเกลือผงชูรสมา ดูว่าคนจริงนะเขาเล่นกันยังงงยังไงดูไว้เป็นตัวอย่างดูและจำและอย่านำไปใช้มึงหมดแน่ <laughs> มาจองเดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวนี้มาจองหนึ่งอ่ะคือเล่นง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนนะคือมันจะมีเมื่อก่อนและตอนเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยคือมันจะเล่นค่อนข้างที่จะง่ายแล้วพอมาเมื่อก่อนเนี่ยมันจะดูดแบบชิบหายมึงเอาทุนมาเท่าไหร่มันก็จะไม่พอนะทุกคนนะก่อนหน้านี้นะแต่เดี๋ยวตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคือเล่นก็ค่อนข้างที่จะโอเคขึ้นละเล่นง่ายขึ้นละแต่ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่แหละแต่ว่าก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะดูดิเหลือ20 กว่าบาทแล้วนะดูบอกแล้วไม่ได้มันไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกคือมันไม่เกินความสามารถล้นเราหรอกทุกคน ง่ายๆใช่ไหมโอ้โหเนี่ยบอกแล้ว มันไม่คือคุณจะไม่เร็วๆมันจะเอาอะไรกูได้กูถามหน่อย เออพิมพ์ถามว่าห้องอยากเสียเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เข้าใจอยู่ไม่เข้าเวอ่ะเมื่อกี้คือโอ้เมื่อกี้คือโคตรดีใจเลยด้วยไม่เกือบหมดแล้วไม่โคตรดีใจเลยเอาจริงว่าแม่งโคตรดีใจเลยแต่เดี๋ยวนี้มันดูมันไหลโอ้โหแล้วแดงไงแดงแล้วมีวายอยู่อุ้ยเขียวเนี่ยกี่บาทนี่เขียวนี่144 บาทอ่ะ โอ้โหดูมันได้ดิโอ้โหอะไรอ่ะอยากตายอ่ะเดี๋ยวออกไปปุ๊บเพิ่มเบ็ดเดี๋ยวว่าเขาจ่ายกูอีกอ่ะ ฮะ ถ้าไม่ใช่ปกติจะหมดนะไม่เข้าใจ โอ้แบบ ไอ้เหี้ย จริง ยังไงฮะ แดงอะช่องแรกเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ก็อุ้ยขอบคุณแล้วแดงนะที่ไม่ลงมานะขอบคุณมากไอ้เหี้ยถ้ามึงคิดได้แดงอีกแบบไอ้เหี้ยหมามันก็จะไหลต่ออุ้ยสี่เหลี่ยมมาทำไมล่ะเนี่ยโอ้โหแล้ววายอีกสองตัวอีกโอ้ยกูเครียดโอ้ยเขียวอย่านะช่องแรกนะอย่านะ เออเขียวไม่ได้ นี่เบสอะไรอ่ะทุกคนนี่คือเบสอะไรอ่ะบอกผมหน่อยนี่คือเบสอะไรเมษาใช่ไหมอ่ะโอ้500แล้วอ่ะ500แล้วอ่ะ โอ้ย500 โอ้ยโอ้โหแล้วหมาแล้วไม่มีวายคู่อีกแล้ว ไม่มีวายคู่สักรอบเป็นไรป่ะเอ้ยไม่จ่ายแบบเนี้ยทางถูกต้อง ที่สุดอ่ะ ขออีกหน่อยดี600ไหมเออ600ไหมวายคู่การันตีแดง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 แพงแพงเออ เนี่ยนะ อุ้ยเขินจังเลยอะ free spin เลยกี่รอบนะเมื่อกี้ที่หมุนหมุนอยู่อุ้ย43รอบเลย43รอบเลย ไม่เราทำยังไงดีนะมันหมดเดียวคิดไม่ออก หาวิธีหน่อย จริงๆบางที มันดีเกินอ่ะนะ คือไม่รู้แม่งเล่นไงแล้วอ่ะคือแบบ มัน easy จนเกินไปแล้วมัน easy แบบ easy อ่ะทุกคนนะโอ้โหกูนอนไม่แบบเหนื่อย ไม่มีทางที่จะถูกกูได้มันไม่มีทาง24รอบเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางถูกเนี่ยกูนอนแม่งเลยนี่เด้งเด้งเอาเด้ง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  เด้ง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  กูชอบไอ้เสียงเกมเฮียนี่มากเลยทำปากปลอมๆดีกว่าโอ้โห กูกดผิดตัวขอโทษทีโอ้ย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 มาโอ้โหแม่งไม่ร่วงอ่ะ500พอแล้วโอเค500นะคะมันกลมๆไปจีกลมๆไปปึ๊บเอ้ย ยังมาอยู่เนาะ นี่ นี่นี่ นี่ นี่เอ้ยไหลเว้ยเอาไหลเว้ยดู ก็ยังผมมาเอาลงย่าง19 บาทแล้วไง19 บาทหรือยังไง เอ้ยอีไม่คิดว่าเอาให้ลง ดูคอมโบนอกไว้กู อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยากจะขับให้ฟันร่วงหมดสปาก โอ้ย300คอมโบนอก bet 3อีอ่ะคิดว่า bet 5แต่นี่คือ bet 3แม่งเอาอ่ะ แม่งเอาอ่ะพี่จองพี่เขาเอาอ่ะทุกคนว่ะโอเคกูไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ก็ได้ไปอย่างนี้คนดูตกใจกันหมด นะดูนะก็พอเลยละกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ เล่นไปต่อได้800แล้วก็ถอนนะดูนะทุนละ100เดียวกำไรแม่งโตขึ้น 70% 700% เลยทีเดียวเชียวนะครับนะก็โอเคคลิปวิดีโอนี้ขอพอแต่เพียงเท่านี้เลยละกันใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะมีมาตอนไหนแต่ก็ติดตามไว้ก่อนเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะวันนี้ผมจิงเจอ บายขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย กดไลค์กด sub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  กด